สวัสดีครับวันนี้เราก็ มาอยู่กับรถแห่น้องเนส มิวสิคออนทัวร์นะครับวันนี้เราก็ เอ่อมีโปรเจกต์ใหม่นะครับโปรเจกต์ออกมาแล้วนะครับตอนนี้ก็เพิ่มเสียงกลางนะครับ จะเป็นตู้ข้างนะครับ จะเป็นตู้ข้างแล้ว ก็หน้ามีแล้วหลังมีแล้วนะครับ แล้วเราก็จะมาเพิ่มตู้ข้างกันแต่ตอนนี้กำลังจูนนะครับ จูนระบบเสียง อันนี้เดี๋ยวจะซูมให้ดู นี่ครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับก็ ตู้ตัวนี้ ออกแบบง่ายๆนะครับเราแต่แต่ต้องขยันนิดหนึ่ง ตู้ตัวนี้ต้องขยันนิดหนึ่ง ตู้ตัวนี้ต้องต้องขยันนิดหนึ่งขยันเพราะอะไรคือหนึ่งเราต้องยกขึ้น นะครับ เอ่อเวลาเราจอดเล่นนะครับเสียง เสียงซับเนี่ย การที่ช่างตุ๋ยนะครับได้จูนมาแล้ว เสียงมันครอบหมดเลย พื้นที่คือ คือมันเก็บหมดอะ มันเก็บหมด นะครับ เสียงกลาง หลังหน้าหลังเบสหน้าหลัง เสียงมันมาหมดเรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้คือเวลาเราเราเราจอดจอดเล่นข้างเงี้ยเนี่ยอย่างเราเปิดข้างเหมือนตู้อย่างเงี้ย มัน เสียงโทน เสียงกลางมันไม่มา คือเบสมันได้คุมคุมงานได้อะเบสคุมงานได้แต่ว่า กลางกลางไม่มา ก็เลยอ่า พอดีมีตู้กลางแจ้งอยู่ที่บ้านนะครับ กู้ตู้กลางแจ้งก็ สิบสองนิ้วนะครับ ก็เลยว่าจะเอามาใส่สี่ดอก นะครับ นี่ก็ ต้องรอฟังตอนไปเล่นงานจริงนะครับไปเล่นงานจริงก็ มันจะเป็นยังไงนะครับแต่ตอนที่ตอนแรกเนาะยังไม่ได้จูนนะครับ ผมเปิดเสียงกลาง ช่างตุ๋ยบอกว่าดังกว่า ข้างหลังอีก ผมก็ไม่รู้นะ เสียงมันคนละโทนหรือเปล่าหรือว่ามันยังไงตอนนี้ช่างตุ๋ย จูนอยู่ครับได้จูนอยู่ เอ้า กำลังให้ตังค์ไปซื้อทำไมมาเร็วเถอะ นี่ก็จะเป็นสัญญาณ เอฟ เอ็ม นะครับเป็นสัญญาณ เอฟ เอ็ม ก็กราฟก็จะอยู่ประมาณนี้ พี่เอา iPad ผมมาเลย ฮะ แล้วไปเห็น iPad เมื่อไหร่
โอ้ไม่มีอะไรพ้นสายตาผมหรอก ตาผมไปนี่เลยทีเดียว
ก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมากมายกราฟ เป็น ตัวนี้มันเป็น เส้นสีเขียวนี่เขาเขาเรียกว่าอะไร เส้นสีเขียว
ตัวไหน
อันนี้คือตู้มันอยู่ตรงนี้มัน ได้เลยใช่ไหม มันจะเฟดกับตัวนู้นไหมไม่ใช่ไหม
แค่วัดโทนหาโทนเฉยๆนี่คือการวัดหาโทน
อันนี้จูนด้วย cross cross เป็นเอ่อตัว ตัวปล่อยออกจากจาก cross มาเข้าตัว ตัว power เนาะใช่ไหม cross เข้า power cross เข้า power ตัวนี้มีกี่ channel นะ ของเราอะแปด channel ใช่ไหม
อะไร
cross อะ
เอาแปด
เอาแปด
แปด in เป็นเอาเลย แต่ใช้ไปตรงนี้ห้า in
เข้าเข้าแปดออกแปดแต่ตอนนี้
อันนี้เป็น matrix ห้า
matrix ห้า
นี่ไงอยู่นี่
matrix matrix คือ
นี่
ใช่ครับ
เป็น center เขียนเป็น center
มันมีหก แต่เราใช้แค่แค่ห้า
<coughs> matrix ถึงห้าเลยเลย
ก็เหมือนของอ่าบุญหลาย น่าจะใช่ อันนี้ก็เวลาเราเราจะเร่งตู้ข้างเราก็ แล้วแต่สไลด์เอา แต่ถ้าเราจะเร่งเอ่อตู้หน้าตู้หลังก็มันมีแยก ก็ power ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ก็ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ของก็มีอยู่นี่ครับหนึ่ง ก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมากมายครับก็มีก็จะเป็น สามสิบสอง เอ็กซ์ นะครับ นะครับ แล้วก็เป็นของเอกซาวนะครับระบบเอกซาวตู้ก็ของเอกซาวนะครับเอกซาวเก้าพันสองแท่นแล้วก็ เอ้ยไม่ใช่เออเก้าพันสองแท่น แล้วก็หกพันสามนะครับหกพันสามแท่นแต่แต่แท่นบนเนี่ย มันเป็นเอ่อ หกพันหกพันหกนี่หกพันนี่แหละแต่ว่าใส่ หน้าเก้าพันหรือเปล่าไม่แน่ใจ เอ้ยไม่ใช่เอ้ยเก้าพันนะครับ ขับซับนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขับเสียง กลางข้างเพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้วก็มีฝั่งนี้อีกนี่ครับ ประมาณนี้ครับ ก็ลำโพงก็ใช้ของ ลำโพงก็ใช้ลำโพงของ พี อาร์ นะครับลำโพง พี อาร์ ใช้ ดอกสิบแปดนะครับดอกสิบแปดข้างหน้า ข้างหน้าเท่าไหร่นะพี่ตุ๋ยสิบ เกียร์
อะไรเสียงอะไร
สี่ เบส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 สิบสี่เอ้ยไม่ใช่
หนึ่งสองสาม
สี่แถว สี่สี่สิบหกสิบหก
สิบหก
สิบหก หน้าสิบหกนะครับเบส เบสหน้าสิบหกหลังก็ หลังสิบสองนะครับหลังสิบสอง หลังสิบสองกลางก็ไม่มีอะไรครับกลางก็ เอ่อ กลาง สี่แปดดอกครับกลางแปดดอกแหลมหกนะครับ แหลมหก
เอ็ม บี สามร้อย
P Audio นะครับใช้ของ P P Audio เห็นพี่ตุ๋ยบอกว่าจะเปลี่ยนใหม่เป็นเป็นของอะไรเนี่ย ตัวนี้เป็นดอกของอะไรนะพี่ตุ๋ยตัวเนี้ย เนี่ย
ไม่มียี่ห้อ
ดอก ฮะ
ไม่มียี่ห้อ
ไม่มียี่ห้อ ฮะ
นี่สะท้อนสะท้อนต้นไม้เลย
สะท้อน มันต้องไปที่โรงหรือเปล่า
นิดนึงไม่ไม่ซีเรียสหรอกแต่พวกนี้มันรายละเอียดถูกต้องอยู่ไม่ไม่เท่าไหร่หรอก
รายละเอียดหมดแล้ว แต่มันตกตรงนี้ใช่ไหม
นั่นแหละถ้าพวกน้ำจิ้มลงเนี่ยมันวัดไม่ได้ค่าไม่ได้มันเป็นงี้แหละครับ
อืม จิ้มไม่ลง
เปิดใช้ตรงไหนวะเนี่ย มันมันไม่ขึ้นในนี่หรอ
ขึ้นไหน
เป็นรูปเนี่ย
อ้าว ก็พี่มันยังอยู่เกณฑ์กลางอยู่เนาะ
ไม่โลคัสนะ
ค้างหรือเปล่าออกกดเข้ามาวะ
โลคัสไม่ได้หรอ อ๋อรู้แล้ว โหมดหนึ่งอ่ะมันต้องเปลี่ยนเป็นโลคัส นี่เป็นอย่างนี้ เพราะว่าเดี๋ยวโลมันเยอะ
โล เออบอลรับเตียวพอง แก้วเดียวก็ได้
วันนั้นก็
เออแต่ยายเว้ยเพื่อสีคนเจ้าจะรอสบาย
แก้ว
แก้วโรริน
เดี๋ยวก่อนอันนี้อันนี้แก้วเล็กวันนั้นแก้วใหญ่
โอเคครับเดี๋ยวยังไงใครสนใจก็โทรสอบถามกันได้นะครับ กับรถแห่น้องเนสมิวสิกเดี๋ยว เอ่อผมไม่ถ่ายเสียงเพลงเนาะก็มาบอกว่าตอนนี้อ่า ติดตั้งเสียงกลางใหม่เนาะ ใครอยากฟัง จอดเล่นนะครับเจอกันแน่นอนครับเสียงกลางข้างนะครับ เดี๋ยววันไหน ผมจะไลฟ์สด ให้ฟังนะครับโอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายก็ ฟังกับเพจรถแห่น้องเนสมิวสิกนะครับบางครั้งผมก็จะไลฟ์ ของเพจนะครับของเพจรถแห่น้องเนสมิวสิกนะครับ ก็รอติดตามชมตอนต่อไปแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปครับ